สายพาน timing กันต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นของ MAZDA Fighter FORD Ranger นะคะ โอเค ก็ ตัวนี้จะเป็นฟันเฟืองนะคะ 101 ฟันเฟืองนะคะ 30 นี่ก็คือหน้ากว้างของสายพานนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดให้ดูกันเลยนะคะ โอเค 30 มิลนะคะ แล้วก็เราวัดฟันเฟืองไป เรานับฟันเฟืองไปเรื่อยๆนะคะ จนกระเอาเขาจะได้ 101 ฟันเฟืองนะคะ พอดีเลย ตัวนี้เขาจะเป็นฟันเฟืองกลมนะคะ แบบนี้ ฟันเฟืองกลมร่องกลมนะคะ เดี๋ยวเรามานับ วัดให้นะคะ ใช้ตลับเมตรวัดให้ เดี๋ยวเริ่มจากจุดนี้เลยนะคะ อยู่ที่97 เซนนะคะ 97.5 เซนติเมตรนะคะ ค่ะวัดเพื่อความชัวร์นะคะ ให้เหมือนที่ปกติถ้าเราซื้อนะคะ เราก็จะนำตัวอย่างมาแบบนี้หน้าร้านอยู่แล้วนะคะ เขาก็จะ วัดฟันนับฟันเฟืองนะคะ ตัวนี้ร่องส่วนของร่องเดี๋ยวเรามาดูร่องให้4 มิลนะคะ ตัวนี้ร่อง4 มิล ตัวเฟืองนะคะ ตัวเฟืองจะ5 มิลนะคะ ตัวนี้ร่องจะเล็กกว่าฟันเฟืองนะคะ ร่องจะแคบกว่านะคะ ตัวร่องจะใหญ่กว่าเวลาเขาประกบกัน นี่นะคะ ก็จะพอดีนะคะ โอเค